สบายดีพี่น้อง มาบุญบั้งไฟบ้านโพนสิมพี่น้อง คนหลายหลายได้ให้ส้มคนเนาะ เออนี่คนหลายหลายพี่น้อง ม่วนม่วน สบายดีพี่น้อง มาบุญบั้งไฟโพนสิมพี่น้อง ไปไปไป อ่ะไปได้ไปได้ มาเด้อมาเด้อ มันวุ่นวายแบบนี้นี่เอง โอ้ my god โอ้ my god
บ่ บ่ได้โทษเราบ่ได้โทษเราบ่แม่นว่าค่ารถเรา
นั่น เป็นแนวใด ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เจ้านี่บ่ เออมาพี่ ใส่พวกนั้นเด้ <laughs> ตกใจเลย เอา คนหลายๆพี่น้องคนหลายๆ บุญบั้งไฟโพนสิมเด้อ
ผู้ใดผู้ใดบ่ทันมาก็อย่ามาเด้อ
เออ <laughs> ไปบ่ทันมาอย่ามาเด้อรถติดแฮงอีหลี
ผู้ใดมาแล้วก็นั่งอยากเมื่อตอน
เออ ไปมาแล้วล่ะ สิบเอ็ดโมงจากเมือ
รถติดปานว่าอยู่กรุงเทพเลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ สูงเลยพี่น้อง ไปแล้วขึ้นไปแล้ว หายเลย ว้าว งามได้ตัวนี้กะ ว้าว ว้าว Amazing Amazing บังไฟล้านพี่น้อง ใหญ่แหงเด้อบังนี่เด้อนี่ ใหญ่แหงสองบังเลยขึ้นพร้อมกันนี่ บังนี่แหงใหญ่ยาวเนาะ ยาวสำคัญเลย โอ้ my god โอ้ my god ลุ้นกันว่าไผสิขึ้นคักกว่ากันเนาะไผสิขึ้นแฮงกว่ากัน ระหว่างสองบังนี่ไผสิขึ้นงามขึ้นสูงกว่ากันลุ้นกันพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นแฟนไปหมัดเนาะ กำลังขึ้นไปหมัดนั่นนี่กะ ใหญ่ๆ โอ้ my god โอ้ my god ปอดโถพี่น้องเอ้ย สูงขนาดบ่เห็นเลย หายเลย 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 โอ้ my god โอ้ my god เรียบร้อยพี่น้อง สัตว์จวดจวด เขียนแต่พุ่นไงง่อง เอาอีกบั้งที่สามบั้งที่สามบั้งใหญ่บั้งที่สามเนาะไปที่จุดก่อน มีตอนนี้จุดก่อน เริ่มเลย ว้ายหายไปเลย โอ้ แกว่งหางไปเลย
เตี้ย
และตอนนี้ก็ถึงเวลาหกโมงครึ่งแล้วเนาะแต่แต่ว่าบั้งไฟยังบ่ทันหมดพี่น้องบั้งไฟยังหลายอยู่บั้งไฟยังประมาณสี่ห้าบั้งพู้นแหละเนาะเขายังบ่ทันจูด ยังหลายอยู่ตอนนี้บั้งใหญ่เพิ่นกำลังสิจูดเนาะบั้งใหญ่ๆตอนนี้บั้งใหญ่คือสิแม่นบั้งสุดท้ายเนาะบั้งนี้แม่นบั้งใหญ่บั้งสุดท้ายหรือว่าบั้งนั้นน่ะบ่เด้เด้ทุกคนบั้งนี้ก็ใหญ่คือกันแต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนั้นบ่ใหญ่ปานใดมาลุ้นกันว่าตัวใดสิขึ้นสูงกว่ากัน ปลาหายเลย หายเลยตอนนี้ ตัวใหญ่นี่เบิ่งสิขึ้นให้เห็นไหม ปุ่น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  ย่องแต่บังไพ่เลยพี่น้องคนกำลังเริ่มเมื่อหมดแล้วเนาะ คนก็เริ่มทยอยทยอยเมื่อแล้วบังไพ่ก็ ยังประมาณสองสามบังแหละ เนี่ยเบิ่งบังนี่บังสุดท้ายเด้อเฮาสิเมื่อ เด้บังนี่ก็ยังอยู่เนาะนี่ผู้นี้ก็ ผู้นี้กำลังสิขึ้นมาห่างเนาะ คนนี้ก็กำลังสิขึ้นห่าง ประมาณสองบัง สองบัง ถ้าเบิ่งบังใหญ่ตัวนี้ เบิ่งบังใหญ่ตัวนี้หมดเลยจบเลย เข้าบ้านเข้าบ้านตัวนี้ ว้าว เข้าก้อนเมฆเลย โอ้ สูงลิบหลี่เลย จบกันพี่น้องงานหน้าพอกันใหม่เด้อ